เวฟ110i ที่ใส่คลัตช์125แล้วคลัตช์ดังเครื่องดังนะครับ สาเหตุมันคือมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้มันหลวม ขันน็อตแน่นแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังหลวม มันขยับได้ครับ โดยปกติแล้วต้องตัวนี้ ตัวนอกนี่ขยับได้นะครับตัวนี้ต้องแน่นนะครับ สาเหตุก็นี่ คือ ไอแหวนตัวนี้ สังเกตมันมีรอยนะครับมันไปค้ำไอ้ตรงบ่าที่เป็นบ่าไอ้บ่าที่เป็นเฟืองก่อนนะครับ มันไม่ไป ค้ำไอ้ตัวรังคลัตช์ตัวนี้มันเลยไม่แน่นครับ วิธีแก้ ก็ ผมก็จะกลึงตัวนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็บล็อกลมเลยครับทีนี้ นี่ก็เป็นอันว่าแน่นแล้วนะครับ ยกไม่ได้แล้วครับ โยกไม่ได้ครับ แต่ตัวนอกนี่โยกได้ปกตินะครับ ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ สาระดีๆก็มีเรื่อยๆครับ